ฝรั่งค่ะฝรั่ง สับปะรดภูแล ลูกเล็กๆ แต่หวานอร่อยกรอบ สับปะรดภูแลนะคะ นี่พริกตำเอง <laughs> พริกตำเองจะเป็นอย่างนี้หน่อยนะ คั่วตำเองนะคะ มันจะหยาบๆหน่อย โอ้ย มันจะหยาบๆ ไม่หน่อยละเยอะแยะเลย <laughs> ทำพริกเกลือ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ชูรสหน่อยนะคะ
รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึง ชูรสใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ
ได้บรรยากาศโคตร
สับปะรดภูแล อร่อยอร่อย หวานหวาน อุ้ยกรอบกรอบหวานหวาน ฝรั่งอะไรกิมจูเหรอ ฝรั่งกิมจู สั่งเขามาให้ค่ะวันนี้ มือก็เนาะสั่นสั่น ฝรั่งกิมจู สับปะรดภูแล พริกผงตำเอง <laughs> จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ฝรั่งค่ะฝรั่ง ลดความอ้วนกินผลไม้แทนข้าวตอนเย็น หรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะ จะกิน จะถ่ายฝรั่งให้ดูเฉยๆค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งบักสีดานะคะ ไม่ใช่ฝรั่ง เดิน <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ แค่นี้ละค่ะ ฝรั่งฝรั่งจ้า สับปะรด ภูแล
แต่ว่ามาตอนเที่ยงอ่ะ
พริกผงตำเอง พริกป่นตำเอง แต่ตำไม่แหลกมันจะเป็นปีกๆใบๆอย่างนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ